สวัสดีครับผมหอยอภิกษก์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดพอดแคสต์เวอร์ชันในอีที่5นะครับพระมหาธรรมราชาลิไทยฟื้นฟูสุขโขทัยอีกครั้งรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการประวัติศาสตร์ย่อยง่ายๆนะฮะเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกนะครับ เราจะมี EP ใหม่ๆมาให้ท่านได้ติดตามฟังกันทุกๆวันพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมก่อนที่จะไปฟังกันนะฮะอย่าลืมกด subscribe กด Like กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกด follow กด favorite กดชื่นชอบกดนู่นกดนี่ทุกอย่างในโลกเท่าที่สามารถจะกดได้นะครับแล้วแต่ว่าท่านจะรับฟังจากช่องทางไหนนะครับผม เอาละฮะความเดิมตอนที่แล้วนะครับเรายังอยู่กันในเรื่องของแคว้นสุขโขทัยนะครับความเดิมตอนที่แล้วระยะเวลาประมาณ50ปีหลังจากที่สิ้นพ่อขุนรามคำแหงในปีพุทธศักราช1842จนถึงช่วงก่อนที่พระมหาธรรมราชาลิไทยจะขึ้นครองสุขโขทัยในปี1890นะครับ เป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลุมดำเป็นแบล็คโฮ e นะฮะเป็นช่วงที่นักประวัติศาสตร์มีข้อมูลน้อยมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พอจะรู้กันจากหลักฐานในจารึกหลักที่45ที่มีการเรียงลำดับรายชื่อกษัตริย์ที่ครองสุขโขทัยนะครับแล้วก็ได้ปรากฏชื่อของพยาง่วนํำถุมแทรกอยู่ระหว่างพญาเลยไทยกับพระมหาธรรมราชาลิไทนะครับ ก็สืบไปสืบมาก็แสดงถึงการชิงอํานาจกันนะครับในหมู่ลูกพี่ลูกน้องราชวงศ์พระร่วงด้วยกันเองนะครับเนื่องจากพยาง่วนําถมเป็นลูกชายของพ่อขุนบานเมืองดังนั้นมันก็เลยแสดงว่าอํานาจในการครองสุขโขทัยเนี่ยมันสวิง ะะเปลี่ยนมือจากสายของพ่อขุนรามคำแหงไปสู่สายของพ่อขุนบานเมืองชั่วคราวก่อนจะกลับมาสวิงกลับมาที่สายของพ่อขุนรามคำแหงอีกครั้งในสมัยของพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับโดยในหลักฐานในศิลาจารึกหลัก6วัดป่ามะม่วงนะฮะว่าพญาเลยไทยเนี่ยสละราชสมบัติ ออกผนวดแล้วก็หลีกทางให้พยางัวนํำถุมขึ้นครองราชตั้งแต่พุทธศักราช1866จนสิ้นพระชนในปี1890นะครับผมทั้งหมดนี้เกิดขึ้นใน EP ีที่4นะครับถ้าท่านยังไม่ได้ไปฟังท่านควรจะย้อนฟังและถ้าจะให้เป็นไปได้ท่านควรย้อนฟังตั้งแต่ EP ีที่1ก่อนจะมีสุขโขทัยด้วยซ้ำนะฮะจะได้รู้ที่มาที่ไปเอาละสำหรับท่านที่ฟังครบแล้วนะครับ เราไปว่ากันต่อได้เลยครับเมื่อพยางั่วนํำถุมสวรรคตแล้วนะครับก็บังเกิดความระสําระสายอย่างหนักอีกครั้งในเมืองสุโขทัยละครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในช่วงผลัดแผ่นดินนะฮะเป็นเหมือนกันทุกที่แหละครับพญาลิไทย ซึ่งพยาเลยไทยผู้เป็นพ่อได้ส่งมาครองศรีสัชนาลัยอยู่นานแล้วเนี่ยก็ได้ยกกําลังนะครับเดินทัพออกจากศรีสัชนาลายัยเข้ามาปราบปรามความไม่สงบอันน่าจะเกิดจากการชิงอํานาจกันเองของพระญาติพระวงศ์ในราชวงศ์พระร่วงนั่นเองล่ะครับในจารึกหลักสีนะฮะเป็นจารึกวัดป่ามะม่วงนะครับบรรยายเหตุการณ์ช่วงนี้ไว้อย่างเข้มข้นนะครับว่า 1269ศพปีกุลพระบาทกรรมระแดงอันลือไทยราชผู้เป็นพระราชนัดดาของพระบาทกรรมระแดงอันศรีรามราชเสด็จนำพลพยุหะเสนาทั้งหลายออกมาจากเมืองศรีสัชนาลัยมารีบตกแต่งพลโยธาเดินอยู่นอกพระวิสัยณวันศุกร์ขึ้นห้าค่ำเดือนเจ็ด เมื่อเสด็จมีพระบรรทูลให้ไพร่พลทั้งหลายจะรึกหายไปหน่อยหนึ่งนะครับเข้าระดมฟันประตูประหารศัตรูทั้งหลายจะรึกหายไปหน่อยหนึ่งบัดนั้นจึงเสด็จพระราชดำเนินเข้าเสวยราชจะรึกหายไปหน่อยหนึ่งไอศูนย์ยาธิปัตย์ในเมืองสุขโขทัยนี้แทนพระบิดาพระอัยกาจะรึกหายไปหน่อยหนึ่งนะครับ กษัตริย์ทั้งหลายซึ่งมีในทิศทั้งสี่จะรึกชำรุดไปหน่อยหนึ่งครับนำมากุฏพระขันชัยสีและสเสวตฉัตรอภิเษกแล้วถวายพระนามวา่าพระบาทกรรมระแดงอันสีสุริยะพงรามมหาธรรมราชาธิราชสเสวยหลังจากนั้นจารึกก็ชำรุดไปมากครับ เป็นอันว่านะครับเมื่อพยาง่วนํำถุมเส้นพระชนในพุทธศักราช1890ในสุขโขทัยก็คงจะรส่าระสายอย่างหนักสุดๆแล้วฮะพญาลิไทยก็เลยต้องยกทัพออกจากเมืองศรีสัชนาลัยเพื่อไปถึงสุขโขทัยนะครับพอไปถึงก็สั่งให้ไพร่พลฟันประตูประหารศัตรูทั้งหลาย นะครับข้อความนี้ยกมาจากในจาึกนะครับจนทําการยึดอํานาจได้สําเร็จแล้วขึ้นเสวยราชเป็นกษัตริย์สุโขทยัยทรงพระนามพระมหาธรรมราชาลิไทยหรือว่าพระมหาธรรมราชาที่1ที่ต้องเรียกพระมหาธรรมราชาลิไทยว่าพระมหาธรรมราชาที่1เนี่ยนะครับก็เพราะว่ากษัตริย์พระองค์ต่อมาหลังจากนี้อีก3พระองค์ต่างก็ใช้ชื่อพระมหาธรรมราชาเหมือนกันทั้งหมดนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนในการเอ่ยถึงนะฮะว่าต่อไปเราจะพูดถึงพระองค์ไหนพระองค์นั้นพระองค์นี้เนี่ยก็เลยต้องใส่ที่ 1, ที่2ที่3ที่4ต่อท้ายเข้าไปซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีของฝรั่งเขานะครับคำว่าฟันประตูประหารศัตรูทั้งหลายที่บันทึกไว้ในจารึกหลักสี่แม้ว่าจะไม่ได้ระบุว่าศัตรูที่พยาลิไทยประหารนั้นน่ะเป็นใคร แต่ก็เชื่อกันนะครับว่าน่าจะเป็นพระญาติพระวงศ์เป็นลูกพี่ลูกน้องที่กำลังก่อความวุ่นวายอยู่ในสุขโทขทัยณขณะนั้นนั่นเองนะครับการขึ้นครองราชของพระมหาธรรมราชาลิไทซึ่งเป็นหลานปู่ของพ่อขุนรามคำแหงนะครับทำให้อำนาจในสุขโขทัยเนี่ยก็สวิงนะฮะเปลี่ยนมือกลับมาอยู่ในสายของพ่อขุนรามคำแหงอีกครั้งนะครับดังที่เคยเป็นมาตั้งแต่ต้นวงนะครับ และต่อมาพระมหาธรรมราชาลิไทยก็ได้ยกเอาพ่อขุนรามคำแหงเป็นแบบอย่างทำการรวบรวมบ้านเมืองที่เคยแตกกระสานซ้านเซนในสมัยก่อนหน้านั่นะครับให้กลับมาเป็นปึกแผนอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยส่งลูกหลานไปปกครองบ้านเมืองต่างๆที่ปราบปรามได้นะครับ และที่สำคัญก็ยังสามารถที่จะขจัดอำนาจของราชวงศ์นำถุมในดินแดนแห่งนี้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอีกด้วยละครับเพราะพระองค์สามารถที่จะเข้าครอบครองสะหลวงสองแควซึ่งเคยเป็นฐานที่มั่นสำคัญของราชวงศ์นำถุมได้สำเร็จด้วย บทบาทของพระมหาธรรมราชาลิไทยในช่วงต้นรัชกาลนะฮะตั้งแต่การยกพลจากศรีสัชนาลัยมาตียึดอำนาจที่สุขโขทยัยจนถึงาการไล่ปราบปรามบ้านเมืองต่างๆเข้ามาอยู่ในอำนาจเข้ามาอยู่ในกำกับนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นบทบาทของสิ่งที่เราเรียกว่านักรบนะฮะ ในสมัยของพระองค์เนี่ยแม้จะยังเกรียงไกรไม่เท่าสมัยของพ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นเป็นผู้เป็นปู่เนี่ยแต่ก็นับว่าเป็นการฟื้นคืนชีพของสุขโขทัยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และด้วยความพยายามขยายวงแหวนแห่งอำนาจของสุโขทัยในสมัยของพระมหาธรรมราชาลิไทยนี่เองครับที่ทำให้สุโขทัยเนี่ยเกิดไปขัดแข้งขัดขากับมหาอำนาจเจ้าใหม่อย่างกรุงเทพทวารวดีศีอโยธยาขึ้นจนได้นะครับและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดอวสานของแคว้นสุโขทัยด้วยแหละครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะฮะ EP นี้สั้นหน่อยนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ EP ที่5นะครับของรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดในพอดแคสต์เวอร์ชันนะครับผมหลักฐานอ้างอิงเอกสารอ้างอิงของผมนะครับอันที่1ก็คือจารึกวัดป่ามะม่วงนะฮะจารึกหลัก4นะครับวัดป่ามะม่วงมีเท่าที่ผมจําได้ถ้าจะไม่ผิดนะฮะถ้าผมพูดผิดท่านผู้รู้ช่วยช่วย,ช,วยช่วยแก้ให้ด้วยนะฮะวัดป่ามะม่วงน่าจะมีจารึกทั้งหมด3หลักนะครับ เป็นภาษาไทยหลักหนึ่งเป็นแล้วก็เป็นภาษาอื่นอีก2หลักนะครับผมอันที่2ก็คือศิลปะวัฒนธรรมฉบับพิเศษนะครับผมอันนี้เป็นอ e ีบุ๊กการเมืองในประวัติศาสตร์ยุคสุโขทัยอยุธยาพระมหาธรรมราชากษัตริยธิราชอันนี้เขียนโดยอาจารย์พิเศษเจียจันพง์เป็นอ e ีบุ๊กผมมีลิงก์ไว้ให้ท่านคลิกสามารถที่จะไปซื้ออ่านได้นะครับอาจารย์เขียนสนุกกว่าที่ผมเล่าเป็นล้านเท่านะฮะ อันที่3ก็คือศิลปะวัฒนธรรมฉบับพิเศษเป็นอ e ีบุ๊กเหมือนกันครับาศาสนาและการเมืองในประวัติศาสตร์สุขโขทยัยอยุทยาโดยอาจารย์พิเศษเจียอาจาันพงษ์เช่นกันและผมก็มีลิงก์ให้ท่านไปคลิกไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับในรูปแบบของอ e ีบุ๊กเช่นกันนะครับลำดับที่4เป็นอันนี้เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กละ บนแผ่นดินแหลมทองร้อยบ้านร้อยเมืองประวัติศาสตร์ไทยก่อนกำเนิดอายุทยาโดยคุณภาสกรวงตาวันนะครับก็มีลิงก์ไว้ให้คลิกซื้ออ่านเช่นเคยและสุดท้ายครับผมเทปเสียงสังเขตประวัติศาสตร์สุขโขทัยโดยอาจารย์วีระธีรพัฒนและอาจารย์สุเนศชุตินทรานนท์อันนี้เป็นลิงก์ u t u b e ท่านสามารถที่จะกดแล้วก็ ไปฟังอาจารย์ทั้งสองคุยกันได้เลยอาจารย์คุยกันสนุกมากนะฮะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทําให้ผมลุกขึ้นมาเล่าเรื่องแบบนี้ในรายการเหมือนกันด้วยนะครับผมเอาละครับพบกันใหม่ใน EP ีหน้าสนุกแน่นอนสวัสดีครับ